กันค่ะมาอยู่ใกล้ๆกับที่บริเวณรถของคุณเลย
ค่ะ เออ
ตอนนี้เชิญนะคะ
โอ้โหเดี๋ยวนะเงียบเลยฝั่งนี้
ไม่ใช่อยากจะรู้ว่านั่งยังไงก่อนน่ะ
นางไงเธอชอบได้ข่าวว่าแต่นี่คือเธอชอบมากนะเออ่
ใช
เฟิร์นพี่เฟิร์นเธอชอบมากแบบนี้
อย่าไปบอกใครอันนี้บอกให้
ว่า นั่งยังไง
จะไม่รู้แหละ
เธอบอกก่อนว่านั่งยังไงก่อนฟัง
ถ้าเกิดว่ามีคนมาจีบแล้วขับรถกระบะนี่หนูร้องกรี๊ดเลย
ทำไม
ชอบมาก
ชอบ ไอ้ท่อออกมาขนาดนี้เลยนะ
ชอบมาก
ท่อหน้าล้ำขนาดนี้เลยนะ
ใช
อ่ยากรู้ว่าท่อขนาดนี้เนี่ยเขามีท่อนี้มาทำอะไรกัน
ใช่ไหมอยากรู้เหมือนกันนี่
เดี๋ยวแล้วพี่เจ้าของรถไปไหนหมดพี่แม็ก
อันนี้เขาเรียกแคปล่า
อันนี้ทีมพี่แม็กไหมคะตามให้หน่อยแล้ว
ใช่ไหมคะ
อันนี้เอง
อ๋อหวานฉ่ำ
ฮะ ทีมพี่แม็กนี่ใช่ไหมคะใช่ไหมเอาพี่ออฟพี่แม็ก
อ๋อพี่เขาอยู่ตรงนี้
พี่แม็กบอกอยู่หวานฉ่ำ
ตอนนี้ใครอยู่ก็ไปสัมภาษณ์ก่อนละกัน
อ่ะไป นะคะพี่แม็กของพี่แม็กไงทีมหวานฉ่ำเหรอ อ่ะมาหวานฉ่ำมาไหนเรามาพูดคุยกันรถเล็กกันสักนิดหนึ่ง
อามาหวานฉ่ำค่ะ
หวานฉ่ำชื่อนี้ไม่มีเสีย
เออ
เหมือนกันเยอะมากเลย
ทำไมถึงหวานฉ่ำอ่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะไปนะคะ เฮ้ยนะคะดึงล่างออกบนดึงบนออกล่าง
นี่ใคร ใช่ ว่าไม่ได้เลยไม่กล้าว่าจริงอ่ะโอเคนะคะพี่ๆคันไหนนะคะที่อยากจะแบบให้เราพูดชื่อนะสำหรับแก๊งนะคะก็สามารถมาบอกมาแจ้งกันได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
และอย่างที่บอกว่าสัญญาณเราเนี่ยอาจจะเดินไม่ถึงนะแต่
ค่ะ
ยังไงก็ยัง support ตลอดแน่นอนสามารถแบบเฮ้ยเดินมาแจ้งได้ว่ารถที่อยู่ฝั่งนู้นวันนี้เอามา100
อ่ะ
คันแบบนี้ได้
ใช่นะคะแล้วก็จะมี ด้านหน้าสุดเลยนะตรงนู้นอีกเนาะคือต้องบอกว่าตั้งแต่แนวยาวหน้าเวทีไปจนถึงสุดนู่นเลยและเดี๋ยวอดใจรออีกประมาณไม่ถึง15นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะพบกับนะคะดีเจที่มีชื่อเสียงในการโด่งดังที่สุดในประเทศ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ จริงเหรอ
เรื่องจริง
วันนี้เขามานี่เหรอ
มานี่
เขาคือ
เขาคือนะคะดีเจทีนะคะ7สลึง
เออ
3 สลึงมาที่เนี่ยมากี่ไร่แล้วเนี่ย100 กว่าไร่ได้หรือเปล่า
เยอะมากใช่
โอ้โห
คือแบบเกินมากจัดเต็มมากจริง
ใช่จัดเต็มมากจริงๆเลยนะคะวันนี้นะคะกับงานพี่ใหญ่ขอโชว์และน้องเล็กขอแชร์นะคะใช่แล้วเนี่ยพี่ใหญ่เขาอยากโชว์พี่ใหญ่โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ใช่ค่ะ
พี่ใหญ่โชว์หน่อยแล้วโชว์หน่อยแล้วพี่ใหญ่ อ้าวพี่ใหญ่ทำไมแรงตกอ่ะ
ไม่ใช่พี่ใหญ่บอกว่ามานี่มาใกล้ๆมา
ฮะ พี่ใหญ่ เน่เอาอีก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 
ใช่ เดี๋ยวอีกรอบหนูขอจาก
ด้วยนะ เออขอสามชาหน่อย เป็นไงขออ่ะ นี่ เออ พี่เขาบอกมาโอเคค่ะ นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะงานนี้งานนี้ ด้านหลังพี่ใหญ่ข้างหลังพี่ใหญ่ข้างหลังไม่ได้ยินเลย พี่ใหญ่ข้างหลังไม่ได้ยินเลย
ขอเสียงพี่ใหญ่ข้างหลังหน่อยได้ไหมคะ
พี่ใหญ่ข้างหลังขอเสียงหน่อยแล้วพี่ใหญ่พี่ใหญ่ข้างหลัง โอเค โอเค โอเค
โอเค
โอเค โอเคพี่ใหญ่โอเค
เย่เย่เย่
พี่ใหญ่โอเคค่ะพี่ใหญ่จ๋าพี่ใหญ่ อ่ะแล้วเครื่องมันติดแล้วพี่ใหญ่บอกงง
มาแล้วโอเค
อ่ะพี่ใหญ่
นั้นค่ะ
อ่ะด้านหลังด้านหลังด้านหลังเขาเจ๊พี่ใหญ่ด้านหลังเขามาแล้ว
เออ
แน่นอนแน่นอน โอ้โหเป็นไงล่ะคุณ
เราจะกดจนกว่าน้ำมันจะหมด เราจะให้หมดเรื่อย
เออ พี่ใหญ่เอาสติ๊กเกอร์
ๆใช่หรอ เออถือว่า
อ่ะโอเค พี่ใหญ่ขอบคุณมากพี่ใหญ่เดี๋ยวเพิ่งบีบนะคะพี่ใหญ่ขอบคุณมากพี่ใหญ่ขอบคุณมากเล
ขอบคุณค่ะ
ย น้องเล็ก เอาเฮ้ยพี่ใหญ่ พี่ใหญ่
ดีนะเนี่ยมีที่นั่งอยู่ตรงกลางเนี่ยเขามากันแล้ว
ไม่
ใส่กันแล้วนะเขาใส่กันแล้ว
ใส่กันแล้วนะคะอ่ะพี่ใหญ่ด้านหลังขอบคุณมากอย่าไม่น่าไปท้าเลยว่ะเนี่ยไม่น่าไปท้าพี่ใหญ่เลยเนี่ย
หนูขอโทษจริงๆค่ะ
พี่ใหญ่บอกอย่ามาเล่นกับพี่
หนูขอลาตัวไปก่อน
พี่ใหญ่บอกว่าอย่ามาเล่นกับไฟ
ใช่ไหม
อ่ะได้เหรอ ค่ะ
ขอบคุณพี่ใหญ่ค่ะขอบคุณพี่ใหญ่นะคะ ทางฝั่งของน้องเล็กนะคะก็ยังไง
ค่ะ โอเค พี่ใหญ่หยุดให้ก่อนค่ะขอบคุณพี่ใหญ่หยุดก่อนนะคะน้องเล็ก
standby ได้
น้องเล็กขอบ้างได้ไหม น้องเล็กขอบ้างได้ไหม
โดยพร้อมเพรียงกันด้วยไหมอ่ะ
น้องเล็กเขาจะบีบอะไรก่อนนะตอนนี้พี่อ่ะส่งเสียงน้องเล็กขอเสียงหน่อยได้ไหมอ่ะ
ใช่ เขา
ขอเสียงหน่อยสักครั้งแล้ว ขอรวมๆกันหน่อยได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหพี่ใหญ่ออกมาแล้วอ่ะ พี่ใหญ่ อ่ะตบมือให้น้องเล็กหน่อยแล้วขอเสียงให้น้องเล็กหน่อยโอ้
เย้
ย น้องเล็กสู้ไม่ได้จริงต้องเปลี่ยนแกแล้วล่ะ <laughs> นี่จังหวะมาเหมือนรถใหญ่ๆนะเหมือนพี่ใหญ่นะ
ใช่
น่ารักมากเลย
โอเค
น้องเล็กก็น่ารัก
เอาเป็นว่าคันที่บีบแต่เดี๋ยวน้องเฟิร์นขอไปขึ้นหน่อย
ขอไปขึ้นหน่อย
ถูกใจ
พี่เขาสู้ตายนะ
ใช่ไหม
ด้านหลังเหรอหวานฉ่ำหรือเปล่ามีป้ายอยู่แบรนด์เดียวเลยเนี่ย
ใช่แต่ว่ายังมีนะคะอื่นๆอีกเนาะยังไงเดี๋ยว่เรานะคะ
ใช ใช่ค่ะ
จะเดินไปด้านหน้าอย่างแน่นอนนะคะ
คือเราอ่ะเนี่ยพี่ไม้ค่ะเดี๋ยวขอวางให้พี่ต๋องหน่อยได้ไหมคะตรงพี่ต๋องเลย ตรงพี่อ้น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 รับน้ำให้หน่อยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะนะคะ
นะคะตอนนี้ก็ท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมค่ะสำหรับการลงทะเบียนนะคะเพราะว่าคุณจะมีสิทธิ์กับการลุ้น
ค่ะ ค่ะ
ฝั่งเราก็สู้ตายนะครับแต่
รางวัลเยอะแยะมากมายค่ะและ
คนละ
ค่ะ
ก็วันนี้นะคะเรามีการแสดงจากดีเจ
พวกกันแค่นั้นเอง
ทักทายไปยังทีมงานกระบะซิ่งถอยเถื่อนเรือโอ่งครับผม เดี๋ยวมา Let's go!